ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 2,000 บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลายตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า 1,000 บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋า และทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 056-701-777 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดห้วยงาช้าง สวนสันติธรรมเลขที่ 1444 หมู่ 23 บ้านห้วยงาช้างบน ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีพิธีเททองหล่อพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่แข็งแรง โดยมีพระครูวิชาญสังฆกิจ เจ้าคณะตำบลทับคล้อเจ้าอาวาสวัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายพยนต์พันศรีอดีตเลขาธิการปปส.นายดิเรกโชคชัยนรงค์บริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพันตำรวจเอกกฤษณพงษ์แพทย์สิทธิ์ข้าราชการตำรวจเกษียณเป็นประธานในการจัดงานทางนี้พระอธิการทวียานพโลเจ้าวาดวัดห้วยงาช้างบนสวนสันติธรรมเปิดเผยว่าทางวัดและคณะกรรมการวัดได้มีการดำเนินการจัดปฏิบัติธรรมธุดงควัตรมาตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 19 กุมภาพันธ์เป็นเวลา 3 วัน 2 คืนมีพระภิกษุสามเณรชีพราหมณ์ประชาชนร่วมปฏิบัติธรรมมาก่อนแล้วและในวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ได้มีการจัดพิธีเททองหล่อพระเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยที่แข็งแรงโดยเร็ววัน